ครับผมสวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับ ผมกับสิมาใส่ตุ้มปลาไหลนะครับ ครับผมก็ นี่ครับโอ้ สีใส่ทั้งหมดนะครับ แค่สี่หลังนะครับ มีเอามาสี่หลังนะครับเหยื่อมื้อนี้นะครับก็สิเป็น ครับ สิเป็นใส่เดือนนะครับ ผสมดิน พ่นปวกนะครับ ใส่แค่สี่หลังครับ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งสัก หลังหนึ่งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่ง ครับผม นี่ครับสภาพไม้นะครับมื้อนี้ นะครับ ผมสิใส่ไว้นะครับหมองนี้ครับ เนี่ยประมาณหมองนี้ครับ ใส่ไว้ลึกๆจังหน่อยครับ เดี๋ยวคนมาเห็นนะครับ ไปครับ ใส่เบิ่งจากหลังก่อน นะครับใส่ไว้ตรงนี้ครับ อาจจะ สั่นจังน้อยนะครับผมมีขาตั้งกล้อง ครับ เอาตรงนี้แล้วกัน ใส่ลงไปเลย โอ้ยบัง อย่าลอยทีละ นะครับใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหายังบังยังน้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่อีก นะครับทั้งคุณครับอีก3หลังนะครับ เดี๋ยวมา รอชมผลงานกันครับ ครับผมก็ ใส่ไว้เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดตุ่มทั้งหมด4หลังนะครับ สภาพไม้ก็อย่างที่เห็นครับ งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมสีใส่ทิมไว้นะครับ ทั้งหมด2คืนนะครับ เดี๋ยวสีได้มายามพร้อมกันครับผม ไปครับ
ครับผม หลังจากที่ นะครับใส่ตุ่มไว้2คืนนะครับ นี่เฮากะสิมายามตุ่มกันครับ ครับผมไปครับ หลังแรกอยู่นี่ครับ โอ้โหว่า สิมานบ่ หลังแรกครับ ยังก็เหลืออยู่ <coughs> หลังแรกบ่เข้าครับ ไม่เป็นไร เอาไว้นี่ก่อน ยามหลังต่อไปครับ ทางพุ้น ครับผม หลังที่สองครับ ใส่ไว้ตรงนี้ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ บ่เข้าเลยครับ หลังที่สอง จุดหลังต่อไปครับ ข้างพุ้นนะครับ นะครับ จักหน่อย ใส่ไปหม่องเก่าเลยครับ ผมเคยมาใส่แล้วครับตรงนี้ มีความหวังนะครับตรงนี้ หลังนี้ หมานบ่ โอ้ มีอยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้การ หนึ่งตัว โอ้ โอ้ บ่แม่นหนึ่งตัวครับ สองตัวครับ นี่ บอกแล้ว หม่องนี้บ่พลาด นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ผสมโพนปลวกครับ อย่าออกดิ ใช่ละ นี่ครับ
นี่ใส่แบบนี้เลยครับ เท่านี้ โอเคครับ เก็บก่อน นี่ผลงาน ครับ เดี๋ยวเหลืออีกหลังนึงครับ ใส่ไว้แค่สี่หลัง ใส่ไว้ตรงนี้ครับ อีกหลังสุดท้าย มัน โอ้ หมานอยู่ครับ แต่น้อยครับ นี่น้อยเอง น้อยแฮงครับ โอ้โฟกัส โอเคครับ ครับผม เดี๋ยวกะสิไปเทให้เบิ่งครับ เบิดสามตัวครับ เอียนน้อยกะตัวหนึ่ง หลังสุดท้าย ครับผม สิมาเทให้เบิ่งนะครับ เอาใส่ไว้แค่สี่หลังนะครับ ใส่ทั้งหมดสองคืนก็โอเคอยู่ครับ พอได้ผัด เข้าแค่สองหลัง นะครับ หลังแรกครับ หลังหนึ่งครับ ครับโอเค ครับ โอเคครับ พอได้ผัด ครับผม เสียงพระตีละครั้ง ครับผมเดี๋ยวก็สิกลับไป เฮ็ดเมนูนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวตัวน้อยนะครับผมสิปล่อยไปนะครับ โอเคครับ ครับผม ครับมื้อนี้ก็สิมา ผัดเอียนครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องกันครับนี่ครับมีกะเพรานะครับข่าพริกแห้งครับกระเทียมแล้วก็เครื่องผัดนะครับ พริกไทยเม็ด นะครับแล้วก็ กระชายนะครับซอยมาแล้วนะครับก็ มะเขือครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนกันครับ ครับผมนี่ครับ เป็นข่าครับข่าอ่อนนะครับผมเอาไปเผาครับ เดี๋ยวหั่นก่อนครับเดี๋ยวเอาไปตำ ครับ ซอยแบนๆนะครับให้มันละเอียดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันตำยาก ครับผม เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ใส่ครก ตามด้วยพริกแห้งครับ กระเทียม ครับใส่เกลือจังน้อยครับไว้กระเด็น ครับมะเขือครับ ต้องปาดนะครับแล้วก็แช่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมะเขือสีดำนะครับถ้าปาดทิ้งไว้ นะครับใส่เลยครับบ่ล้างครับ ไปแช่น้ำไว้ครับ ถ้าปลาทิ้งไว้แล้วบ่แช่น้ำมันสีดำครับ แล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทย ใส่พริกหยวกนะครับ นี่ครับ ผัดนะครับใส่น้ำมันก่อนเลย อันดับแรก มีลมจังหน่อยนะครับ ใส่แก๊สปิกนิก รอให้มันหอนจังหน่อยครับ นะครับ ใส่เครื่องที่เราตำไว้ครับ ลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดก่อนให้มันหอมครับ รู้สึกว่าไฟบ่ค่อยแห้ง หรือเปล่า นะครับพริกแกงที่ซื้อมานะครับ ใส่บ่ใส่ นะครับบ่ใส่ก็ได้นะครับหรือว่าใส่ก็ได้นะครับ ของเราใส่นะครับ จักหน่อย ครับผมขั้นตอนต่อไปครับใส่ปลาไหลครับ นี่ครับ ลงไปลวนนะครับลงไปผัดนะครับกับเครื่อง โอ้หอมเลย ครับ รวนให้เนื้อขาวจักหน่อยครับ นะครับ อันดับแรกครับ ปรุงรสนะครับ ซอสหอยครับ นะครับ ใส่ลงไปครับ เครื่องปรุงครับ น่าจะเป็นน้ำตาล ผงนัวครับ ผงนัว ผงชูรสนั่นแหละครับ ปรุงรสด้วยซอสครับ สูตรนี้บ่มีน้ำปลานะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ได้กินแล้วครับ หอม เอาไปชิมครับ
แซ่บครับ แซ่บ
เติมน้ำจักหน่อยครับ
ผ่านเลยครับ ผ่านเลย
ครับ ต่อไปใส่ผักครับ เริ่มจากเขือครับ ใส่ลงไป นะครับพริกหยวกนะครับนี่ครับ หยวก ตามด้วยพริกไทย ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป ลมก็แห้งครับ สุดท้ายครับใบกะเพรา ลงไปครับ แต่ละสูตรครับผัดบ่คือกันนะครับ แล้วแต่คนนะครับมักแบบใดครับก็ผัดไปเลยครับ โอ้ <laughs> กระทะสั่น นะครับได้หลายอยู่ครับแต่ใส่ผักหลายๆ <laughs> ผัดเผ็ดนะครับสูตร ไม่ซ้ำนะครับ <laughs> จำสูตรบ่ได้ <laughs> นะครับนี่ครับเติมอีกนะครับ <laughs> เติมเอียงอะตะเกียครับ โอ้ยสั่นดีไป นี่ครับ โอ้ลืมครับลืม โอ้ยเกือบไม่ได้ใช้ละอัน กระชายครับ หั่นเป็น เส้นๆนะครับ เฮ็ดให้หอมครับ ไหน โอเคครับเดี๋ยวไปตักใส่จานครับ ใส่จานครับ เสิร์ฟ ผม
ครับสำหรับวันนี้ก็สิมาชิมฝีมือ เนี่ยครับผัดเอียนนี่ ใส่หลายอย่างเลยนี่ ผัดเอียนผสมผัดกะเพราเนาะ มีหอม นี่
ครับ
มะเขือ นี่ตอนเอียนโอ้สารพัดประโยชน์ผัก
นะครับคำแรกซิมไปแล้วแหละตอนผัดนะครับ
ชิมกัน เข้มข้นครับ ใส่เครื่องเทศหลาย
ครับเด็ดนะครับ การันตีครับ เคฟ
ผัดเองกินเองครับบริหารครับ ไปโลขาวกูจวดว่ะ
<laughs> ผม
นี่ครับ
ซูมก่อน <laughs> โอเคครับ ฝากติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการก่อนครับ จานเนี่ย กินกับเขาครับว่าท่านได้กินเขาเลยครับท่านกินกับเสาเลยครับ ฝากติดตามคลิปนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ